สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า H O เฮ้ย Hoa เฮ้ย ถูกแล้วเออนะครับผมเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Hoa ใน part ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บนี่กันนี่เห็นไหมครับเราจะมาตามเก็บผีเสื้อที่เหลือกันนะครับ ไปลุยเลย เดินไปตรงนี้สินะ เฮ้ยมันจะเด้งไง เราห้อยหัวลงเจ้าจะเห็นอะไรอะไรที่คนอื่นไม่เคยเห็นก็อย่างเช่นกิ่งไม้ตรงนู้นเนี่ยกำลังจะหักแล้วขอแค่ออกแรงนิดหน่อยก็พอโอเค ไหน เนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอจะหักแล้ว มาเฮ้ย นี่แน่ไปไง เอาละครับเข้าไปข้างใน วิ ชาเขียวโอ้โหตัวบ้าเอฟเลยนะ ดึง อุ้ย ดึงอุ้ยมีมีต่อมีต่อสองชั้นครับมีต่อสองชั้นเราก็ขึ้นเราก็ขึ้น โอเคเด้งมาฮึบ เอาเลยครับขึ้นมานี้โอเค ฮึบเอ้ยนี่ไงเนี่ยได้แล้วเย้ ต่อไปเราก็เหลือแค่ ดูแมปก่อนเปิดไม่ได้ สงสัยต้องเดินออกไปก่อน โอเค ติดไม้ ต่อไปครับเราต้องไปนะผมข้างบนโอเค เราต้องเก็บผีเสื้อให้ครบทั้งหมดนะครับห้าตัว รอแป๊บหนึ่งนะ ตามมาเลยตามมาเลยทุกคน อ่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนู้นโอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นกิ่งนี้นะ ฮึบ อ่า กระโดดกันสูงๆไปเลย อุ้ยขอบคุณนะครับพี่ชาเขียวโอ้โห ฮึบนี่ไง นี่แหละชั้นนี้แหละถูกแล้วไปครับ ไปจับผีเสื้อกัน ถึงแล้ว ฮึบไหนอยู่ไหนเอ่ย ฮึบ ฮึบอุ้ยไม่ถึง อ่ามา พี่ชายเขียว ขอส่งหน่อย ฮึบโอเค ชั้นนี้เปล่าวะเนี่ย ใช่หรือเปล่า โอเคครับเดินออกไปข้างนอกฮะ นี่วุฒิที่ไหนเนี่ยนี่คือยอดต้นไม้อันนี้คืออะไร อ๋อ เวียง ฮึบ ฮึบ จะถึงแล้วฮึบ เฮ้ย นี่ฮึบโอเค โห พอจะเหวี่ยงขึ้น ไปครับ มาเก็บผีเสื้อหน่อย อุ้ยเจอพอดี ไม่ถึง อึ๊บ อ่า สวย จากนั้นครับทำการเหวี่ยงตัวครับผม เหวี่ยงตัวเหวี่ยงตัว เอาละ ฮึบกิ่งนู้นฮึบ เออนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้เอ้าได้เฉย มาครับเหวี่ยงตัว ฮึบ ฮึบ ไปครับ เออเอาละทีนี้ ถึงผีเสื้อหรือยัง อยู่สูงจังเลย อยู่สูงสูง เดี๋ยวมันลงไปข้างล่างด้วยนี่นะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ โอเค ตัวนี้ไปให้เก็บอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรเนาะตรงนี้ เอาเดินได้แต่ตันนะไปไม่ได้โอเคครับ เราก็ต้องมาเก็บผีเสื้อ นี่เนี่ย แป๊บนึงนะพี่หนอนผมกำลังจะเหวี่ยงตัวแล้ว ฮึบ อ่าโอ้โหพอดีเป๊ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ไปครับ จะถึงแล้ว ข้างบนมี โอ้โหนี่ยาวเลยอะ สูงมาก อยู่สูงมาก อึ๊บ โอ้โหถึง เราตกไปแล้วก็เราได้ ได้ เอาใหม่แน่ ฮึบ มั่นใจแบบมั่นใจหน่อยเรียบร้อยครับ ไหนอะผีเสื้อ ไหนอุ๊ย ดักแด้นี่นะ โอ้โหเยอะเลย สีทอง โอ้ อุ้ยลอย จะพาไปไหน อย่าบอกนะว่า พา มาส่ง ขอบคุณครับ เราครบแล้วนี่โอเคครับเราขอบคุณนะที่มาส่ง ไปครับ เราต้องกลับไปหา ราชินี เออเด้ง ออกทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ผิดทาง หลงหลงผมหลงผมหลง โอเคทางนี้ครับ จังหวะนี้ครับวิ่งมาแล้วกระโดด เออไม่ถึง ลงกันลงลงแล้วกันลงแบบ ยาวๆมา มาแล้วมาแล้ว เอาไปเสื้อมาให้แล้ว ฮึบ นี่ถึงแล้วครับ ไหลก็มาตัวแล้วมาเรียน skill ใหม่กันดีกว่า skill อะไรอะ skill บิน ตอนนี้ก็กระโดดโอ้ได้สองทีแล้วนะครับกระโดดสองทีเราก็เท่ากับเรากระโดดสูงขึ้นย้อนกลับไปแล้วกระโดดขึ้นที่ผู้เฒ่าเต่าทองอ๋อนี่ผู้เฒ่าเต่าทองเหรอ ดีใจกับมันหน่อยนะ นี่ผู้ช่วยชีวิตเจ้าเลยนะ ครับ นี่ฮะ หนึ่งสองนี่กระโดดด้วยกันสองที เอาละครับเราต้องย้อนกลับลงไปแล้วนะครับข้างล่าง เราลงข้างล่างกันครับมา สูง ทางไหนเนี่ยข้างล่างตรงนี้ป่ะ โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว skill กระโดดสองชั้นนะครับ ที่เราได้มานี่เป็นไง โอ้โหอย่างนี้เราก็กระโดดได้ชิลเลย อะไรพี่อะไรพี่ไม่ทันลำลองไม่ได้เตะหรอกนะ เตะไม่ทันสิ <laughs> ฮึบ เอ่อ ตรงนี้เราไปไหนต่อ เอ้า มีทางเข้าเฉย มาข้างล่างแล้วครับ นี่ตรงนี้เรายังไม่ได้ไป เราสามารถกระโดดขึ้นฮึบอุ้ยไม่ถึงอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้มาแล้วขอบคุณครับ ฮึบนี่อึ๊บโอเคขอบคุณครับผม ไปครับ โอ้ อะไรอะกลมๆก้อนกลมๆ อ๋อนี่ครับมีให้เก็บผีเสื้ออีก ห้าตัวนะผมแล้วก็มีสองดาวนี่ครับ ไป เก็บผีเสื้อกันดีกว่า part นี้ เอ๊ะไปทางไหนเอ่ย เฮ้ยนี่ เอ้ากระโดดไม่ได้ <laughs> อ๋อนี่ไงได้ละได้ละ โอ้ย ติดหัว ฮึบ ฮึบ นี่ไงเราขึ้นได้แล้ว เราอยู่ตรงนี้เราต้องไปเก็บข้างบนก่อน เดี๋ยวนะผีเสื้ออยู่ตรงนี้สองตัวสามตัว แต่มันอยู่สูงแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ไปได้ มีหินให้ลากด้วย อ่าได้แล้วครับหนึ่งตัว อึ๊บลากไม่ไป ไม่ไป แรงไม่มีโอเคครับเก็บมาแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บข้างบนก่อน อุ้ย ล่วง ฮึบไม่ถึงเออ ฮึบฮึบโอเคกระโดดสูง หกสูง ตรงนี้หรือเปล่า ดึงโอ้มีเถาวัลย์ด้วย น่าจะในนี้นะครับ อุ้ยเต็มเลย เดี๋ยวนะเรามาอยู่ตรงไหนอะเนี่ย เดี๋ยวเราออกมาตรงไหน อุ้ย เอ้า ควิดกันแล้ว <gasps> เออ เอาใหม่เอาใหม่อ๋อมันมันต้องมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ครับ ไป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  ดึก ดึกดึกโอเค ไปไปตรงตรงไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เรา นอกเรื่อง <laughs> มีผีเสื้อหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้ไหนๆก็มาแล้วเนาะ <laughs> ไหนๆก็มาแล้วเราก็เก็บไปเลยแล้วกัน ฮึบโอ้กระโดดสูงละเริ่มต้องใช้ ฮึบโอเค ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบฮึบโอเคฮึบฮึบโอเคครับ ฮึบฮึบอ่า เรียบร้อยไหม ไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไร ฮึบโอ้ยติดเลย ฮึบ จะเฮ้ยนี่แหละ ขึ้นมาได้แล้วโอ้โหโคตรสูงสูงมาก อุ้ย โอ้ด้วงแดง ขวิดต้นไม้ล้มเลย โอ้อันตรายแล้วครับเรา ถ้าโดนเขาขวิดไปเนี่ยเราเอ้าเราไปไม่ได้ดิ เราก็ไปไม่ได้ดิ โอ้โอเคครับย้อนกลับ ย้อนกลับไปทางเดิม เหมือนว่าผีเสื้อตัวนี้อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปทางเดิมกันนะ นี่ นะครับลงยาวๆเลยนี้ <laughs> ลงกันยาวๆเลยเราไปเก็บตัวที่เหลือดีกว่า มาเลยครับโอ้โหกำลังแบบว่าดวลดวลเขากันอยู่ โอ้ เออนี่ดันไปโอ้โหแหลกเยอะมากนะครับโอ้โหดูดูดูตัว มอง มองกันอย่างแบบใจจดใจจ่อ ใครจะเป็นคนชนะกันนะ กระโดดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ดาวอยู่ตรงนี้ เรามาดูกันว่า เป็นไงสัญลักษณ์ ฮึบ อ๋อจะมีทางงอกมา นี่ไงเราได้หนึ่งข้างแล้ว เราไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ลวกคือโอ้โหมีระบบ safety อย่างดี ยังไม่ได้เก็บตัวนู้นเลยอะเรามาโอเคครับเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ไหนก็มามามาแล้วนี่ ไม่ขึ้นก็ได้ขึ้นดึงดู เฮ้ยไม่ถึงได้ไงเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปเปิดสอง ฝั่งแน่เลย ต้องไปเปิดฝั่งนู้นด้วยโอเค มาครับมาเปิดอีกฝั่งหนึ่งกัน เปิดแมปก่อนโอเค ฮึบ ฮึบจ้ะ ฮึบ จึ๊บ ซึบ โอเคถึงแล้วครับ นี่ ออกประตู อู้ ข้างบนมีดาว ตรงนู้นมีผีเสื้อ เราไปดูผีเสื้อก่อน เฮ้ยใจเย็นอ่าฮะ ได้แล้วเย่ ไปแล้วนะ <laughs> หนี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 ไม่ทันหรอก เรียบ แต่ดาวอยู่ข้างบนเราก็ต้อง ขึ้นไปไง เดี๋ยวนี้ไงเหมือนกับว่าเราต้องกระโดด ขึ้นหัวตัวนี้ป่ะ ใช่ไหม นี่ไงใช่ด้วย ขอบคุณนะครับ ที่เป็นที่กระโดดให้โอเค ฮึบ ลงมา ที่เราท้องอู้ อร่อยเหรอ มานี่หน่อยครับมานี่หน่อยเอาละ ไปขึ้นตรงนี้มาใกล้ๆหน่อย ขึ้นไปครับเอาแล้วจะถึงแล้ว แล้วแล้ว เราดันได้เหรอ ฮึ พี่ด้วงโอเคดันไปเลยพี่ด้วง ถึงแล้วล่ะ โอเคผมครับ มาครับเก็บสัญลักษณ์อีกหนึ่งอันกัน นี่ไงได้แล้ว ครบแล้ว เงียบต้นไม้งอก โอ้ อย่าบอกนี่คือผู้เฒ่าเต่าทอง มัน นี่ผู้เฒ่าด้วงไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคตรงนี้ไปได้ไหม เพื่อจะเดินย้อนกลับไปได้นะครับตรงนี้ ได้หรือเปล่าเอาได้ด้วย ปื๊ดโอ้โหตกมายังสูงแล้วมีระบบ safety โอเค ดอกไม้ อ่า ใช่เจ้าจริงๆเหรอโตขึ้นมากเลยนะ ตอนนั้นเราพยายามกันพวกมันไว้ เพื่อให้เจ้าหนีออกไปได้ครอบครัวเจ้าพากันหนีไปที่เอ่อ เผ่าศิลา เจ้าจะต้องมีพลัง ผลักของหนักๆถึงจะเดินทางไปยังอาณาจักรพวกมันได้ไปหาผีเสื้อมาห้าตัวและข้าจะสอนเจ้าเอง เหมือนเดิมเลย เพื่อความแข็งแกร่งนะครับเราต้องไปหาผีเสื้อมาให้ห้าตัว โอเคครับเราเหลือข้างบนเขา ฮึบ นี่ไง อ้อยลวง ลวงเฉย โอเคครับกระโดดขึ้นมาฮึบ เรียบร้อยสามตัวนะครับ ตอนนี้เรา สามตัวแล้ว สี่ตัวครับเดี๋ยวเราไปเก็บอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นที่เราเคยไปแล้วเราก็ไม่ได้เก็บมา มาแล้วมาเก็บผีเสื้อกันหน่อย ไหนอยู่ไหน อ่าไปทันหรอกครับ เรียบร้อยครับผมได้แล้ว ได้แล้วมาครับกลับ กลับกันกลับกัน ทางนี้น่าจะไวที่สุดเพราะว่ามันเป็นทางสไลด์ยังไงล่ะ ปื๊ดโอเคครับลงมาแล้วเอา ผีเสื้อไปให้ท่านผู้เฒ่ากันครับ มาแล้วครับ ได้ผีเสื้อมาครบห้าตัวแล้วหรือใครจะสอนวิธีผลักให้ ยึบเอาละครับ เริ่มการเรียนรู้วิชา กดตัว L โอเค ทางในอาณาจักรกีฬาจะต้องลอดผ่านอุโมงค์ตรงนั้นไปผลักหินที่กั้นอยู่เข้าไปแล้วเจ้าจะไปหาพวกเขาได้ โชคดีนะ เจ้าเด็กน้อย ขอบคุณครับโอเคนะครับผมแล้วก็ part นี้นะผมก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับผมก็จะเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ